สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในส่วนของรายวิชาการงานอาชีพวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ปลูก ดอกไม้นะคะ ไม้ดอก ไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะดูตามคุณครูได้นะคะ ในหนังสือ หน้าที่ ห้าสิบ เก้า นะคะ ในหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ อุปกรณ์อันแรกเลยที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างล้วนสำคัญหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวรดน้ำนะคะ บัวรด รดน้ำนะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพวกโลหะบ้าง พลาสติกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ พวกต้นไม้ แล้วแต่ต้นไม้นะคะ ลักษณะของต้นไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็ บัวรดน้ำเนี่ย เขาก็จะนำไปทำอะไร เขาก็จะนำไปตัก ตักน้ำใช่ไหมคะ นำมารดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้บัวรดน้ำนะคะ ในส่วนของ บัวรดน้ำนะคะ แล้วนอกจากบัวรดน้ำ เขาก็ยังต้องมีวิธีการเก็บรักษานะคะ เขาจะมีลักษณะแล้วก็นำไปใช้งานอย่างไร วิธีการเก็บรักษานะคะ หลังจากใช้งานทุกครั้งนะคะ ก็ต้องเอาน้ำเททิ้งให้หมด แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด หรืออาจจะแขวนไว้อะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ในส่วนของอันถัดไปคือถังน้ำนะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกบ้าง สังกะสีบ้าง แล้วแต่นะคะ ต้นไม้ต้นไม้เล็กอาจจะใช้เป็นพวกพลาสติกก็ได้ ถ้าเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ๆก็จะใช้ความแข็งแรง เช่นอาจจะใช้พลาสติกแบบนี้ เอ้ย เออสังกะสีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปใช้ ตักน้ำเหมือนกัน รดน้ำต้นไม้นะคะ วิธีเก็บรักษาก็ควร ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปคว่ำให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ อันที่สามนะคะ สายยาง สายยางก็จะมีหลากหลายลักษณะความยาวก็แล้วแต่ความเหมาะสมในพื้นที่นะคะ ก็จะมีพวกอาจจะมีหัวฉีด น้ำมาเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ ต่อ สายน้ำนะคะ ก็จะไปฉีดต้นไม้ ฉีดพวก รดน้ำคล้ายๆเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆพวกบัวรดน้ำนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะ การเก็บรักษาทุกครั้งก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะไปม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรเอาไว้ที่ กลางแสงแดดอาจจะทำให้ ยางมันเสื่อมได้นะคะ ไม่มีคุณภาพใช้งานไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของอันที่สี่คือเสียมนะคะ เสียมโดยทั่วไปก็จะใช้กับโลหะนะคะ ก็จะมีด้ามที่เป็นด้ามไม้หรือด้ามโลหะนะคะ เอามาใช้ขุด พวกหลุมเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการอาจจะนำมาพรวนดินก็ได้ดายหญ้าก็ได้แล้วรอบต้นพืชของเรานะคะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จทุกครั้งก็ควรจะล้างให้สะอาดนะคะ หรือก็เช็ดให้แห้งนะคะ อาจจะนำไป อาจจะมีวิธีการป้องกันสนิมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอาไปเก็บในที่ที่ปลอดภัยอย่างนี้นะคะ ไม่ให้ มันเกิดอันตรายกับเรานะคะ ในส่วนของข้อที่ห้านะคะ จอบนะคะ จอบก็ทำด้วยโลหะนะคะ ด้ามของเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นไม้หรือโลหะนะคะ หน้าจอบอาจจะลึกหรือเว้าก็แล้วแต่นะคะ จอบนี่ก็ใช้สำหรับขุดดินที่พวกมันแข็งแรงหน่อย พวกดินเหนียวอะไรอย่างนี้นะคะ ไปพรวนหน้าดิน พรวนร่องปลูกอะไรปลูกปลูกผักปลูกพืชนะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็อาจจะรักษาพวกสนิมอะไรด้วยนะคะ ในส่วนของข้อที่หกนะคะ ช้อนปลูก นะคะ ช้อนปลูกของเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหล็กที่ตีเป็นแผงนะคะ เป็นแบนๆ ดัดคล้ายๆ ช้อนส้อมนะคะ ปลายมนแหลมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ด้ามของเขาก็จะมีทั้งเหล็กทั้งไม้ก็แล้วแต่ลักษณะเนาะ เอาไปใช้งานยังไง เอาไปใช้งานโดยการเอาไปขุดหลุมเล็กๆ ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นกล้าอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากใช้งานเสร็จก็ควรล้างให้สะอาดนะคะ อะไรอย่างนี้ ก็นำไปเก็บให้เรียบร้อย ในข้อที่เจ็ดส้อมพรวนนะคะ ลักษณะของเขาก็จะคล้ายส้อมนะคะ ก็สำหรับพรวนดินรอบๆต้นไม้ ให้ดินร่วนซุยนะคะ กำจัดวัชพืช นะคะ แต่ก็ไม่ควรนำไปใช้กับพวกที่เป็นดินเหนียวดินแข็งอะไรแบบนี้นะคะ เพราะอาจจะทำให้มันหักได้ หลังจากใช้งานเสร็จก็ควรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เอาไปแขวนเอาไปเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในข้อที่แปดกรรไกรตัดกิ่งนะคะ ใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะมีพวกสปริงยึดล็อกบ้างแหละให้ใช้งานได้ทันทีนะคะ ในส่วนการเก็บรักษาก็หลังจากเก็บรักษานะคะ ก็ควรจะเช็ดยางคราบพวกยางที่ติดกับกรรไกรนะคะ ออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปเก็บให้เรียบร้อย ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ เขาก็จะให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีอยู่เจ็ดสิบ หกสิบเก้า แล้วก็เจ็ดสิบสองหน้านะคะ แปดข้อด้วยกัน เด็กๆอาจจะศึกษาข้อมูลในหนังสือหน้าหก หน้าห้าสิบเก้าก็ได้นะคะ ศึกษาข้อมูลเสร็จแล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ในหน้า หกสิบเก้า แล้วก็หน้าที่เจ็ดสิบนะคะเด็กๆไม่เห็นคุณครูขอไปด้วยนะคะอ่ะนี่นะคะ หน้าหกสิบเก้าแล้วก็หน้าเจ็ดสิบนะคะสำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ